การใช้งาน หนึ่ง สะดวกสบาย สอง ประหยัดน้ำมันสภาพโอเคมากครับผมจะเอาพร้อมไปวิ่งงานเลยครับ สวัสดีครับผมมิกประวิทย์สุภาเกตุครับบริษัทวันชัยขนส่งเชียงใหม่ครับผม ที่สนใจในของตัวสแกนเนียนะครับคือว่าการใช้งาน หนึ่ง สะดวกสบาย สอง ประหยัดน้ำมันแล้วก็ เราเคยใช้มาตั้งแต่เด็กๆครับตั้งแต่รุ่นพ่อรับจ้างขับรถบรรทุกครับตั้งแต่ตัวหนึ่งหนึ่งสาม แล้วเราก็ได้มีโอกาสมา สัมผัสดูว่าจะเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้ครับผม แล้วการขนส่งก็คืออาจจะสะดวกสบายแล้วก็ไม่ไม่เหนื่อยครับ เวลาวิ่งสายยาวออปชั่นเยอะด้วยครับ แล้วก็ไฟแนนซ์ก็ดอกเบี้ยถูกไฟแนนซ์กันเองมากครับ อ๋อธุรกิจที่บ้านเป็นขนส่งครับขนส่งพวกพืชไร่เกษตรกรพวกยางพาราแล้วก็มีรับจ้าง ขนพวกวัสดุก่อสร้างมีหินดินทรายอะไรประมาณนี้ครับ อยากจะลองใช้สแกนเนียดูครับ เพื่อความประทับใจครับ อ๋อรู้จักสแกนเนียมือสองคือผมติดตามเฟซพี่จตุพลอยู่ครับผม พี่จตุพลแล้วก็เลยแวะเข้ามาถามดูแนะนำแกก็แนะนำดีครับผมเพจของสแกนเนียด้วยครับผมแล้วก็แต่ส่วนมากก็จะติดต่อทางพี่จตุพลครับอ๋อธุรกิจส่วนมากก็จะวิ่งทางเหนือครับพวกเขาพวกทางเชียงรายลงไปใต้อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็วิ่งไปแม่ฮ่องสอนที่มีโค้งเยอะๆครับ แล้วอยากจะลองไปใช้ดันเขาดูดูกำลังจะดีไหมอะไรประมาณนี้ครับใช่ครับสภาพโอเคมากครับผม พอใจที่แบบจะเอาพร้อมไปวิ่งงานเลยครับ เจ้าหน้าที่ของสแกนเนียสยามลิสซิ่งครับ พี่เขาคุยดีมากครับแล้วก็เป็นกันเองด้วยครับไม่เรื่องมากครับลองมาติดต่อดูครับผมดอกเบี้ยถูกด้วยครับบริษัทมีครบวงจรเลยครับมีทั้งประกันภัยมีทั้งสินเชื่อมีครบ เซตเลยครับผม ติดต่อเบอร์ได้ครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ ครับโทรเรื่องการขนส่งติดต่อผมได้ครับผม